ตัวเอง หาวิชาความรู้ที่จะเป็นประโยชน์กับตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ก็ไม่ได้ให้เบื่อให้น่าเบื่อสมัยก่อนผู้ใหญ่อยากเรียนบอกให้เรียนบอกให้ตั้งใจเรียนก็คิดเหมือนกันว่าน่าเบื่อทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ ไม่อยากเรียน ให้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ก็ไม่อยากเป็น แต่ถ้ามาคิดดูว่าที่เขาพูดมาเนี่ย ถ้าเราลองทำดูเนี่ยเราอาจจะเป็นประโยชน์กับเราก็ได้ สมัยก่อนเป็นนักเรียน ผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ก็บางทีก็บอกเอ๊ะไม่ไม่ทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ไม่อยากทำ ยิ่งไม่ทำยิ่งไม่ทำตัวเองก็เดือดร้อนเองอย่างน้อยก็ต้องมาซ่อมสอบซ่อม หรือโตขึ้นมาอยากจะเล่นอย่างเช่น อยากเล่นดนตรีที่ได้ดีก็เสียใจว่าผู้ใหญ่ เป็นนักดนตรีชั้นยอดมาสอนด้วยพระองค์เองแล้วเราไม่ตั้งใจเรียนไม่อยากเรียน ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นดนตรีไม่ได้ดีเชื่อความจริงก็ทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ เราจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อสังคมของเราก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าบ้าง ถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้ หลายๆอย่างจะตอบปัญหา ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำอะไรมาบ้าง เราไปศึกษาดูสิ เราจะได้คำตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้ ที่อยู่มาได้เดี๋ยวนี้ก็เพราะแผ่นดินที่แล้วนี่แหละและแผ่นดินก่อนๆอาจจะหาว่าเต่าล้านปีไดโนเสาร์ลองไปศึกษาดู คำตอบจะอยู่